เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง หลังจากพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันไปแล้ว วันนี้คุณนกจะมาสอนการทำกล่องเลี้ยงผึ้งชันโรง ในแบบฉบับของคุณนกให้ได้ชมกันครับ ขอบอกเลยว่าแปลกใหม่กว่าที่ทุกคนคุ้นเคยแน่นอน ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ คุณผู้ชม
สำหรับกล่องรุ่นนี้ที่เราทำขึ้นมาจริงๆอ่ะ หลักการเนาะแล้วก็เหตุผลที่เราทำมันขึ้นมาเพราะว่า จากปัญหาที่เกษตรกรนะคะได้เก็บน้ำผึ้งชันโรงเนาะแล้วก็ในการเก็บแต่ละครั้งอะค่ะมันทำให้ชันโรงอะต้องตายเป็นจำนวนมากแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่ผลผลิตอะมันไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดทำให้เราต้องการปริมาณน้ำผึ้งที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะการเก็บน้ำผึ้งแต่ละครั้งอะก็ ทำให้เราต้องแลกมาด้วยชีวิตผึ้งจำนวนมากทีเนี้ยนกก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีวิธีการแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้เราได้น้ำผึ้งชันโรงมาโดยที่ไม่ต้องแลกด้วยชีวิตของใครอะค่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาถึงพฤติกรรมตามธรรมชาติแล้วก็ศึกษาจาก บทเรียนหรือว่าหนังสือจากตำราของต่างประเทศด้วยอะค่ะก็เพื่อที่จะมาปรับใช้แล้วก็เป็นรูปแบบของกล่องนี้อะค่ะค่ะอันเนี้ย รังชันโรงรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเอาไว้ใช้สำหรับเพื่อการศึกษาเนาะเอาไว้เรียนรู้ชีวิตของชันโรงเราก็จะมีตัวนี้เป็นตัว ห้องที่เราออกแบบขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นห้อง activity อะค่ะ สำหรับเรียนรู้พฤติกรรมของชันโรงแล้วก็ส่วนห้องนี้จะเป็น ในส่วนของห้องที่เอาไว้เก็บน้ำผึ้งเราก็จะเรียกมันว่า Honey Room อะค่ะชั้นล่างสุดอันนี้เป็นกล่องแม่พันธุ์ค่ะอันนี้เป็นกล่องแม่พันธุ์ที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็ใช้วิธีการแยกขยายด้วยการใช้สายยางต่อตรงนี้ อันนี้เป็นการแยกขยายโดยที่ เราจะไม่เข้าไปแทรกแซงในกระบวนการของการแยกขยายเนาะอันนี้ถ้าสมมติว่า ชันโรงเกิดมี การวางไข่นางพญาฟองใหม่แล้วก็เขาต้องการแยกขยายบ้านใหม่อันนี้ก็คือเขาก็จะแยกขยายด้วยตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องเข้าไป แทรกแซงในกระบวนการตรงนั้นนะคะค่ะก็สำหรับกล่องนี้ถ้าสมมติว่า ทุกคนได้เห็นเนาะก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มันคล้ายๆกับการเลี้ยงมดหรือว่าการทำบ้านมดอะค่ะก็อยากจะเป็นการยกระดับของการเลี้ยงชันโรงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง เราไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าชันโรงเป็นแมลงที่น่ารำคาญอีกต่อไปอะค่ะชันโรงจริงๆอะเป็นสัตว์ที่มีคุณประโยชน์กับเกษตรกรแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ในเรื่องของการผสมเกสรแล้วก็เกี่ยวกับ การเพิ่มแหล่งอาหารของมนุษย์ ของทั้งโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับกล่องชันโรงรุ่นนี้เนาะวันนี้เราก็จะมาแนะนำในการทำนะคะแล้วก็ลักษณะของไม้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็น จริงๆแนะนำเป็นไม้ธรรมชาติค่ะที่ไม่ผ่านการอบสารเคมีแล้วก็ เป็นไม้ที่แห้งเนาะเพราะว่าความชื้นก็จะมีผลกับ ตัวยางไม้ที่ชันโรงเขาเก็บมาค่ะอาจจะทำให้เกิดการขึ้นราหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ก็ขอให้เน้นเป็นไม้ที่แห้งค่ะแล้วก็เรื่องของความหนาก็เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่อง ความหนาตรงนี้ค่ะก็คือของเราอ่ะเลือกใช้ ไม้ที่มีความหนา ประมาณ 22 มิลเพราะว่าการที่ใช้ไม้หนาเนาะก็จะมีผลในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิของรังเลี้ยงได้เช่นกันนะคะวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี หลักๆก็คือจะเป็นแผ่นไม้เนี่ยค่ะแล้วก็มีอันนี้ฝาขวดเนาะฝาขวดทางเข้าแล้วก็มีมือจับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวสายยางตัวนี้เอาไว้สำหรับ ต่อกับรังแม่พันธุ์เดิมเพื่อทำการแยกขยายค่ะเครื่องมือที่ใช้ก็จะมีสว่านมี อันนี้ลูกหมูเนาะแล้วก็อุปกรณ์ก็จะเป็นบานพับค่ะ ตะปูเกลียว ก็ใช้เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่มีอะไรยาก ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกล่องกันเลยนะคะไม้ที่เราต้องตัดเนาะก็จะมีแผ่นบนแล้วก็แผ่นล่างค่ะแล้วก็มีด้านข้างตรงนี้แล้วก็เจาะรูเอาไว้สำหรับให้สายเข้าเนาะให้เอาไว้ให้ใส่สายยางเข้าไปอะค่ะ แล้วก็จะมีแผงกั้นห้องตรงนี้ แล้วก็ส่วน2แผ่นนี้ก็จะเป็น บานเปิดข้างหน้าไม้ที่ต้องใช้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นค่ะทั้งหมดที่8ชิ้นที่ต้องใช้จริงๆขนาดรูตรงนี้ก็ไม่ได้กำหนดเนาะว่าจะกว้างเท่าไหร่แต่ว่าคือก็อยากให้ใหญ่นิดนึงสักประมาณ10มิลก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้ชันโรงอ่ะเขาเข้าออกได้สะดวกขึ้นเพราะว่าถ้าทางมันเล็กจนเกินไปอ่ะมันก็จะสัญจรไม่สะดวกอะค่ะในส่วนของการประกอบนะคะเราก็จะเริ่มจากนำแผ่นบนกับแผ่นล่างเนาะมาประกอบเข้ากับตัวแผ่นข้างหลังก่อนแล้วก็ใส่แผ่นด้านข้างเพื่อให้เป็นการยึดกล่องให้ได้ทรงก่อนนะคะแล้วก็เราค่อยประกอบในส่วนของ แผ่นกั้นห้องแล้วก็หน้าบานทีหลังอะค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ แผ่นไม้กั้นห้องเนาะอันนี้ถ้าสมมติว่าแผ่น มันคับเกินไปเราก็จะทำการใช้ลูกหมูอะเจียขอบออกนิดนึงค่ะ ก็หลังจากที่เราติดไม้กั้นห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเป็นการติดหน้าบานค่ะ ติดหน้าบาน ค่ะก็หลังจากที่เราติดหน้าบานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็เอาปุ่มจับมาติดที่ตรงหน้าบานตรงนี้เพื่อให้เราเปิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราติดหน้าบานแล้วก็ติดมือจับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนสุดท้ายก็คือเป็นการต่อสายยางค่ะเพื่อเป็น ใช้สำหรับการแยกขยายชันโรงค่ะ อันนี้ติดตั้งสายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่ขวดเพื่อที่จะเอาไว้เก็บน้ำผึ้งอะค่ะจริงๆความยาวของสายอะ แล้วแต่สะดวกเลยคือบางคนต่อจากหลังคาลงมาที่พื้นก็มีค่ะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเราไม่ได้จำกัดว่ามันจะต้องสั้นยาวเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำขวดเก็บน้ำผึ้งมาติดตั้งข้างในกล่องด้านนี้เนาะสำหรับขวดอะค่ะก็แนะนำเป็นขวดที่ใช้พลาสติกสำหรับเกรดอาหารเนาะที่จะเอามาเก็บน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ อันนี้วิธีการติดก็คือเราเอาขวด เอาขี้ชันเนี่ยที่ได้จากกล่องชันโรงอันนี้ค่ะ ติดเข้าไปข้างในก่อนเพื่อเป็น ตัวยึดขวดให้ติดอยู่กับกล่องเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กาว เพราะว่ามันอาจจะทำให้มีสารเคมีปนเปื้อนได้ค่ะ เราก็จะอาศัยเป็นขี้ชันจากรังชันโรงนี่แหละ เสร็จเรียบร้อย ก็ถ้าทำทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้กล่องชันโรงที่ไปใช้งานลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับนิยามความกล้าของเราเนาะก็จะง่ายๆค่ะก็แค่เราไม่กลัวที่จะทำเอาเวลาไปให้กับการลงมือทำอย่าไปเสียเวลากับความกลัวค่ะ แค่นี้ก็ความสำเร็จก็รอเราอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ ในเรื่องของผึ้งชันโรงอะค่ะเป็นแมลงเศรษฐกิจที่สำคัญในเรื่องของการผสมเกสรช่วยให้ ชาวสวนผลไม้มีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อย่างเช่นผลผลิตเงาะค่ะถ้าสมมติว่าเอาชันโรงไปช่วยผสมเกสรเนี่ยมันจะมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยก็ 50%